บางตักปลาเดี๋ยวบาง สวย อุ้ยบัง หันมา
อ่ะสวัสดีท่านผู้ชมนะครับทริปนี้เราเดินทางกลับมาตกปลากันแล้วเนาะก็ วันนี้นะครับเดินทางมายังระยองอีกแล้วนะครับก่อนอื่นเลยเนี่ย ก็ต้องขอขอบคุณนะครับบางไม้แล้วก็น้องแชมป์นะครับที่ แนะนำมาแห่งนี้นะมาให้เราทดสอบฝีมือกันแล้วนะครับหลับมาแห่งนี้ก็จะเรียก บ่อประปาหนองกรับนะครับบ้านค่ายระยองนี่นะ ใหญ่อยู่นะนะครับ ก็ ที่นี่นะเอ่อ บางไม้นะครับบอกมามีปลาจีน ปลาตะเพียนปลานิลนะครับก็วันนี้ ผมตั้งใจมาตก ปลารวมเลยนะครับอะไรก็ได้ขอให้กินนะครับ ก็วันนี้เป็นวันที่อุณหภูมินะครับ หนาวสุดๆนะครับเนี่ยผมใส่มาสามชั้นยังเอาไม่อยู่นะ หนาวจนแบบเกร็งจนคอเคล็ดเนี่ย ขยับคอเคล็ดไม่ได้เลยนะ นะครับก็ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวเรามาทำอุปกรณ์แล้วก็ขนเลยนะครับตอนนี้ก็เวลาประมาณเก้าโมงแล้วไป ดูครับผม
มาทำอย่างนั้นก็เหมือนเดิมครับรำปีศาจนี่นะ ครับใส่ไปเลยนะครับ ซึบ ครึ่งหนึ่งนะครับ นะครับ คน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  เกี่ยวเหมือนเดิมเนี่ยใส่เกลียวเหลือมาจากโอ้ เก็บไปอะไรแค่ที่นี้ครับ ลงไป
ครับ
สวัสดีครับ ยังไงไหนเบ็ดอ่ะ
อยู่นู่นครับ
อ๋อ
ที่น้องไปตีด้านนู้นนะครับ
นี่แหละนี่แหละ
ครับผม
น้ำลึกไหม
ครับ ลึกนะครับ จะเป็นช่วงกลางๆที่จะ มันจะเป็นเหมือนโขดอยู่อะครับ
ตื้น ตื้นตรงกลางตื้นใช่ไหมแสดงว่าตีมันไปตรงกลางหมดเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ ตีอยู่ช่วงกลางครับถ้าเลยไปมันจะเป็นโขดพาดไป
อืม ขาดไปไหม
มันจะ
ติด
สายมันถูเฉย
อ๋อ
ๆ ไหนพี่เด่นอยู่ไหน พี่มาดูปลาเท้า พี่รอผมนี่
ครับชมตอนแรกก็กดผมนะ
นั่นแหละเอาลูกพี่ให้ไปเลย
ปลาจีนปลาจีน ใจเย็นนะ
แอมแชมตักปลาหน่อย ตื่นยังตักปลาหน่อยไหมลองตักปลาหน่อย ใช่ไหมเบ๊ อืม ยี่สกน้อยก็ไม่มี ยี่สกน้อยก็ไม่ลง เออนูได้ไปตัว
เหมือนกันหรือเปล่า
ดูตามดู
ขอบคุณครับแชมป์ thank you โอ้โหมาถึงได้ตักปลาใช่ไหมตัวเล็กมั้ยเนี่ย ฮะ ตัวแรกจบ ฮะเนี่ยการที่เราเล่นตะกร้อตานะครับเนี่ย ดูมันติดนะเห็นไหมติดสี่ตัวเนี่ยข้อดีคือติดปากนิดติดนิดเดียวนะเนี่ยมันหายไปแล้วนะครับแล้วก็ติดนี่ต่อนะครับตัวนี้ประมาณครับ เกือบเกือบสองรูเนาะนะครับ แต้มแรกไม้แรกตีไปประมาณหนึ่งชั่วโมงนับหนึ่งครับมาแล้วนะครับ ฝากเหยื่อรำปีศาจไปด้วยนะครับ บางตักปลาเดี๋ยวบาง มาชมตัวสองติดเลยนะโอ้โห
ลูกพี่ผม
เอาชมปลาจีนใช่ไหม เป็นสี่ตัวบางบางนะบางมือนะ โอ้ตัวนี้ใหญ่ใหญ่ชมนี้ใหญ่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 
ต่อจากตัวแรกเลย
ต่อเลย ได้แนวกินละ นี่ก็ง่ายนะ ปลาจะกินประมาณอย่างที่บางว่าคือกลางบ่อนะครับกลางบ่อ ไอจุดมีคันแรกที่ผมตีออกไปนู่นน่ะเขาเผลอติดบางบอกเป็นอะไรนะสันละ
ใช่ครับ
อาจจะต้องขูดอาจจะต้องขาดนะครับอะ แต่ก็ไม่แน่นะ ว่าแต่ปลาที่แรงดีมากนะครับ
ผมว่าเล่นสนุกดี
ดี เราใช้อุปกรณ์ที่มันเหมาะสมนั่นแหละ ถ้าเอา ชุดเบสมาก็จริงแบบนึง ไม่ต้องรีบมันต้องรีบนะครับ โอ้ย เข้าป่าไม่ได้มาชมเลยจริงไหมเนี่ย โอ้ครับ ปลาอะไร แรงแท้ ปลาอะไรบ้าง สวย อุ้ยบัง หันมาเฮ้ยทานอีกโอ้โห เฮ้ยฝีมือ เฮ้ย เฮ้ยตักได้ไงบัง
<laughs> พอดีเลยครับโอ้โห
ฮะ โอ้โหอันนี้มันอะไรบัง
ครับ
อันนี้มันสองโลถึงไหม
น่าจะโลปลายครับ
โลปลายนะ
ครับ
ดูดิดูไซส์ผมสมบูรณ์มากดูดิ โอ้แต่อันนี้ผมยกเครดิตให้บังมากเลยนะ
<laughs>
โอ้ช้อนได้ยังไง
ดู
ฝีมือจริงๆ แชมป์อย่าวัดปลานะแชมป์นะ อย่าวัดนะ งงเหรอ ตรงไหนวะ ติด มาชมตัวที่สาม โอ้ย ตัวที่สามไม่ทำนะ มาแล้วนะครับ เรียบร้อย เป็นไง เป็นลูกเลยเป็นไงนี่อย่าเป็นลูก
เรียบร้อยโดนแล้ว ใช่พี่ เหรอ
ตานี่กันแท้ ฮะ ตอนนั้นเลยเหรอ่ะไม่คิดไม่คิดว่ามาเป็นเหยื่อเหรอ <laughs> ได้ออกก็เปล่าระวัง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 
พี่ลองไปฟัง
อ่า หรือเปล่า กินปากกันเปาะ
พี่หนึ่งหนึ่ง
กินครับกิน มันเกาะ สี่ตัวไงบางมันเกาะท้องเห็นปะ มันแรงดีมันทิ้งเวลามันทิ้งตัวลงอ่ะ ขอบคุณครับ มาแล้วนะตัวที่สี่ครับยามเย็นๆสามโมงเย็นนะครับมาแล้ว นี่ครับ เป็นปากนะครับนี่ไง สี่ตัวเรามีล็อกก่อนครับเกาะจาก อ่ะท่านผู้ชมห้าโมงเย็นนะได้เวลากลับบ้านครับวันนี้สู้กันยาวๆเลยเอาดูผลงานนะนะครับ ผลงานเราครับ ปลาจีนสี่ตัวให้สวยเลย
ตะเพียนตัวนึงนะนี่ตะเพียนได้มันสักสามนิ้วนะครับ เนี่ยใส่สวยเลยนะครับประมาณนี้นะนะครับ ก็สำหรับการมาเยือนนะครับหนองกรับนะครับบ้านค่ายระยอง ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับก็ สำหรับน้าที่จะตามผมมาเนี่ยจุดตกเยอะเลยนะครับแต่ว่ามันจะลำบากหน่อยทางสไลด์อย่างเงี้ย นี่นะ สไลด์ลื่นๆนะมันไปอย่างเงี้ยนะครับลำบากนิดนึงนะครับประมาณนี้เนาะ ทีนี้ก็ ไม่มากนะครับขอฝากเหยื่อรำปีศาจไว้ด้วยนะครับส่วน อี พี หน้าเนี่ยผมจะพาน้าตกปลาที่ไหนตกปลาแล้วก็กดติดตามกันไว้นะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวจากลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย